สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แคทรียาเปิดภาพคู่หนุ่มศรรามเทียบกันชัดๆ 26 ปีแล้วอะไรเปลี่ยนไปบ้าง โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่าครึ่งชีวิตแล้วสำหรับนักแสดงสาวแคทรียา อิงลิช ไม่ว่าจะงานร้องงานเต้นงานแสดงเธอก็ผ่านมาหมด ฝากผลงานไว้ให้พูดถึงอย่างมากมาย และล่าสุดสาวแคทก็ได้เปิดภาพย้อนกลับไปเมื่อ 26 ปีก่อน คู่กับอดีตพระเอกคนดังอย่างหนุ่มศรราม ในละครเรื่องน้ำใสใจจริง คราวนี้ทั้งคู่โคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องใหม่อย่าง เพลิงภริยา พร้อมเทียบกันชัดๆว่า 26 ปีผ่านไปมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง โดยเธอได้ระบุว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เกือบ 30 ปีแล้วได้กลับมาเล่นละครกับพี่ชายอีกครั้ง How time flies, almost 30 years and I'm acting alongside my brother again as ศรรามเทพิทักษ์ #น้ำใสใจจริง #เพลิงภริยา นั่นเองล่ะค่ะ